ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชม เบิ่งวิวไปน้ำเด้อจ้าเด้อ กลับมาอยู่หม่องเก่าเด้อท่านผู้ชมที่จังหวัดสุโขทัย มาปลูกมันเด้อท่านผู้ชม จักสองสามสี่ห้ามือเด้อท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อ สนับสนุนแอดมินหนูน้อยด้วยการ ดูวิดีโอให้จบนะคะหลักกะบอกขามโฆษณาเด้อจ้าเด้อ ไปรับชมแนวทางเลขฮานอยกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยเจาะบ่อข่าวเด้อจ้าเด้อ เด็ก เหล็กเด่นล่องมาเมือดเนาะจ้าเนาะสี่กับหามาครบแต่ว่า เจาะบ่อข่าวเด้อท่านผู้ชม เข้าไปรอบพิเศษละกะ วี ไอ พี เด้อจ้าเด้อ หนึ่งสี่กับสองห้าเนาะจ้าเนาะ ซึ่งแอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจครีมสบู่ทูบสั่งไว้ได้เลยเด้อจ้าเด้อ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับสบู่นั่นก็จะเป็นสบู่เร่งผิวขาวทุกสีทุกสูตรเด้อจ้าเด้อเร่งผิวขาวทุกสีทุกสูตรเป็นสบู่กุนต้าเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยว สบู่สิ้นเดือนแอดมินหน่อยแจ้งอีกเทียนึงเด้อจ้าเด้อว่าจะมีสูตรใดแน่เนาะจ้าเนาะหลักๆก็คือ สูตรชมพูเร่งขาวเนาะจ้าเนาะแต่ว่าจะแจ้งอีกเทียนึงเพราะว่า ของทางร้านใหญ่เพิ่น มัน มันจะมีหลายสูตรเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดมินหน่อยเบิ่งก่อน สำหรับท่านใดที่จะสั่งไว้ล่วงหน้าก็สั่งไว้ได้เลยเด้อจ้าเด้อ ก็จะมีสูตรเร่งขาวน้ำนมข้าวเนาะจ้ะเนาะหลักๆน้ำนมข้าวเร่งขาว แครอท มะเขือเทศมะละกอมีเนาะจ้ะเนาะ มะนาวก็มี สั่งไว้ได้เลยเนาะจ้ะเนาะจะเอาจักแพ็คจักก้อนก็สั่งไว้หรือว่าท่านใดจะคละ สีละห้าก้อนสำหรับสบู่นั่นแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเด้อจ้าเด้อหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี แบบโอนแล้วก็แบบเก็บเงินปลายทาง สำหรับครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี แบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางคือกัน ธูป ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ชุดหนึ่งจะมีสามสิบแท่งเด้อจ้าเด้อธูป มงคลไอ้ไข่เนาะจ้ะเนาะเป็นธูปเสียงท้ายตัวเลขเด้อจ้าเด้อ เอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ มาสายแน่เด้อจ้าเด้อเมื่อใดมาสายแอดมินกับมาคือเก่าบ่ถิ่มบ่ปาท่านผู้ชมเนาะจ้าเนาะ เลขในตารางนะคะศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้านะคะเลขในตารางนะคะสำหรับท่านใดที่จับเป็นเลขในตาราง จับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อจับเป็นจับแม่นๆเนาะจ้าเนาะ จับเองได้เลย ร่วมสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดเด้อจ้าเด้อ เด่นศูนย์ รองหนึ่ง เจาะไปที่หนึ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งเด้อจ้าเด้อบางมือแอดมินหน่อยก็จะเจาะให้ ทั้งเด่นและรองนะจ้าเนาะบางมือแอดมินก็จะเจาะให้ แค่ตัวเดียวเด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชมเบิ่งสถิติเอา หกจุดเด่นนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนพิจารณาดีๆก่อนเด้อจ้าเด้อ ตรงใจ เลขเจ้าของมักบอเนาะจ้าเนาะ ชอบกระจัดขัดกับพานเด้อจ้าเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากสนับสนุนทางช่องน้ำเนาะจ้าเนาะ ดูวิดีโอให้จบและไม่ข้ามโฆษณานะคะสำหรับท่านใดที่สนใจครีมสบู่โทรมา สั่งจองได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ บุญบ้านแล้วแล้วท่านผู้ชมบุญกฐินกะแล้วแล้ว สู่งานต่อไปเนาะจ้ะเนาะสู่งานกันต่อไป เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ